ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อม
วันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบนี้เลยนะคะ เป็นผ้าคลุม Mimi R ห้าสิบเจ็ด นะคะ งานเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูงานก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณธนากรมากๆนะคะ ลูกค้าเก่าจังหวัดนนทบุรีนะคะ สั่งซื้อเข้ามาลูกค้าเปลี่ยนเป็นตัวผ้าแบบใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นนำเข้ากันแดดกันฝนกันฝุ่นได้ค่ะ ตัวนี้จะใช้ได้ทน ตัวนี้เป็นเซนโซลอนนะคะ จุดเด่นของเซนโซลอนด้านในผ้าจะเกิดจากการทอนะคะ แบบนี้เลย ผ้าจะมีน้ำหนักเบานะคะคราวที่แล้วที่ตัดไปก็คือจะเป็นไฮโซลอนนะคะ แล้วก็อยากเปลี่ยนผ้า ด้านหลังก็คือจะติดเป็นตัวพลาสติกแม่เหล็กให้นะคะสองตำแหน่ง ส่วนด้านข้างก็คือจะผูกเชือกนะคะ เป็นที่ล้อสี่อันนะคะ สี่เส้นเวลากันลมแรงๆนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหน้าก็จะมีตัวแรปสีแดงนะคะคลุมไว้ฝั่งด้านหน้า แล้วก็มีอ่าเป็นตัวพลาสติกแม่เหล็กให้นะคะ ไปจุดที่รถเพื่อให้ผ้ากระชับยิ่งขึ้น ของมินินะคะ ก็จะมีเสาอากาศนะคะ แบบนี้เลยเราทำที่สวมเสาอากาศให้ด้วยนะคะ